เอาล่ะครับ สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Girls' Connect นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยจะเป็นเกมมือถือแนว Idle RPG นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็เปิดโหลดบนสโตร์ไทยเรียบร้อยนะ เล่นได้ทั้ง สอง ระบบนะครับ iOS แล้วก็ Android นะ ตัวเกมมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยนะครับ ใครสนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเหมือนเดิม เกมเนี่ยจะมาในแนวตั้งนะครับผมบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ ภาพเกมอาจจะไม่ได้สวยมากมายนะครับ แต่ว่าถ้าลองเล่นแล้วมันจะสนุกดีนะนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยในส่วนของหน้าเมนูตรงนี้นะครับ ตัวละครก็อ่ามันจะทำการต่อสู้ตรงนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นแบบฉบับของระบบ Idle นะครับ ตรงนี้มันก็จะต่อสู้ไปเรื่อยครับ จะเป็นตัวละครที่เราจัดทีมลงมานั่นเองนะครับ แล้วก็เราจะสามารถเก็บของรางวัลต่างๆ ที่มันหามาได้นะครับไม่ว่าเราจะออฟไลน์หรือว่าออนไลน์อยู่นะครับ กดเข้ามาตรงกล่องตรงนี้ครับ นี่ฮะ กดปุ๊บนะครับ แล้วก็กดรับได้เลย นี่ อ่า แล้วมันก็จะมีในส่วนของสิทธิ์บอทด่วนด้วยนะครับ ตรงนี้เห็นไหมเนี่ย กดได้นะบอทด่วนนะครับ นี่ มันก็จะเป็นการแบบว่าอัพเลเวลได้ของอะไรมาเลยนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ เออ เนี่ยประมาณนี้นะ ก็นะตอนนี้เลเวลสิบห้าแล้วนะครับ มันก็จะมีเอ่อสอนบทใหม่ๆเข้ามานะครับ อ่ะ ลองมาดูตรงฝึกฝนนะครับ นี่ด่านรายวันนะครับ อ่า แล้วก็ไปท้าทาย หาแบบพวกเอ่ออุปกรณ์เอามาอัปเกรดตัวละครอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่า ลองต่อสู้ดูนะ บรรยากาศตัว gameplay เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับ เนี่ย มันจะมีระบบ auto เห็นไหม auto ในนี้เอ่อในที่นี้คือเป็น auto skill นะครับ แล้วก็จะมีแบบว่าเร่งความเร็วคูณหนึ่งคูณสองอะไรแบบนี้นะครับ นี่สู้เสร็จแล้วก็ประมาณนี้ครับ เออ แล้วก็ไปต่อสู้อีกได้นะครับ จะเป็นการไปต่อสู้เรื่อยๆประมาณนี้นะครับผม เออ นะ โอเค นะครับ ส่วนต่อมาก็อ่ะมาดูที่ตรงหน้าเมนูหลักตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ มันจะมีในส่วนของการให้เราไปต่อสู้ผ่านด่านนะครับ ก็คือตรงนี้เนี่ยกดเข้ามาตรงท้าทายผู้นำนะครับ กดเข้ามาเสร็จปุ๊บนี่ฮะเขาก็จะให้เราไปทำการเอ่อต่อสู้ผ่านด่านไปเรื่อยนะครับผมนะตรงนี้ผมจะอยู่ที่ด่านสามขีดสองนะครับ แล้วก็สามารถที่จะจัดทีมนะครับ เอาตัวละครนะครับ สลับเข้าสลับออกได้นะครับ ว่าจะเอาตัวไหนนะครับ ไปแทนตัวไหนนะครับ เนี่ยเราก็สลับได้จากตรงนี้เห็นไหมประมาณนี้นะครับ แต่ว่าตัวละครที่ผมจัดเนี่ยคือโอเคที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เอาตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็ตัวละครแต่ละตัวเห็นไหมครับ มันจะมีธาตุบ่งบอกด้วยนะนะครับผมแล้วก็ monster ต่างๆที่เราไปเจอมาเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกด้วยว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นธาตุอะไรเลเวลเท่าไหร่นะครับผมประมาณนี้อ่ะลองต่อสู้ดูแล้วกันจัดไปครับนี่โอเคนะครับเนี่ยเร่งความเร็วคูณหนึ่งคูณสองเห็นป่ะอันนี้จะเป็นคูณหนึ่งนะครับก็จะประมาณนี้นี่คูณสองนะครับใช้ skill อ่าประมาณนี้เลยครับ ถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านไปแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แล้วเราแบบว่าเออสู้ไม่ไหวละก็ไปอัปเกรดตัวละครเอานะครับ เกมแนวๆนี้นะครับเล่นไม่ยาก นี่โอเคเรียบร้อยได้ของรางวัลมาเพียบเลยเห็นปะ นี่ครับผมอืมอันนี้จะเป็นแบบว่าปลดล็อกในส่วนของตัว วี ไอ พี นะเออถ้าเกิดเราอยากได้ของเหล่านี้เนี่ยเราต้องไปทำการเติมเงินเพื่อที่จะปลดล็อก วี ไอ พี ก่อนนะครับเนี่ยก็จะขึ้นมาบอกว่าไปซื้อนะครับไม่ใช่ว่าเราได้ของพวกนี้นะไม่ใช่นะครับเออโอเคทีนี้ก็ในส่วนของตัวเกมนะครับเอ่อเรามาดูตรงกาชาดีกว่านะครับเพราะว่ามันจะมีกาชาด้วยก็คือตรงนี้ครับกดเข้ามาตรงเมืองนะนี่มันจะมีในส่วนของระบบอื่นๆเพิ่มเติมอีกเยอะเลยนะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเล่นไปก่อนนะครับวันนี้ผมเอาบรรยากาศแค่เอ่อคร่าวๆมาให้ดูเฉยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงอัญเชิญครับกาชานี่ครับกดเข้ามาตรงกาชาเนี่ยมันจะมีกาชาอยู่สามแบบนะครับก็คือมีกาชาในส่วนของขั้นสูงนะครับแล้วก็มีเนี่ยครับทั่วไปแล้วก็มีในส่วนของการแบบว่าอัญเชิญเพื่อนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีแต้มเพื่อนครบแล้วก็มาเชิญได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขั้นสูงก่อนดีกว่านะครับมากดอัญเชิญเลยจัดไว้ครับ นี่จะได้ตัวดีๆป่ะวะ อุ๊ยอุ๊ยเหมือนจะมีหรือเปล่าเนี่ย ยู อาร์ ต้องมาครับงานนี้ ปั๊บอ่ะอันนี้ระดับธรรมดาครับสีม่วงไป ปึ๊บ ยังไงอันนี้ตัวใหม่ใช่ไหมเนี่ย นี่ไงล่ะ ยู อาร์ มาครับหนึ่งตัวนี
恐れを知らぬ子供だ。
้ บูริเออร์อ่าตัวใหม่ด้วยนะครับผมโอเคเรียบร้อยเนี่ยในส่วนของการอัญเชิญก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับผมอ่ะกดกลับมานะครับทีนี้ก็เรามาอัญเชิญในส่วนของทั่วไปบ้างนะครับในส่วนของอัญเชิญทั่วไปก็นี่ครับมันจะมีในส่วนของการให้เราใช้บัตรอัญเชิญตรงนี้นะครับกับอัญเชิญฟรีได้นะครับอ่ะอัญเชิญฟรีแล้วกัน ปึ๊บนี่ครับอุ้ยตัวอะไรวะเนี่ยโอเคทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะอัญเชิญตรงนี้สิบครั้งใช่ป่ะกดเข้ามาดูนะครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าต้องให้เราไปซื้อบัตรตั๋วอัญเชิญอะไรพวกนี้มานะครับก็บอกว่าผู้เล่นจะต้องเลเวลสิบเจ็ดก่อนถึงจะเปิดอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งผมยังไม่ถึงนะนะครับเอ่อณตรงนี้เลเวลตัวละครผมรู้สึกว่าจะเป็นเลเวลสิบห้าเองนะครับเนี่ยเลเวลสิบห้าเห็นป่ะนะครับผมประมาณนี้นะอ่ะทีนี้ในส่วนของตัวละครนะครับเมื่อเราได้มาแล้วใช่ป่ะเรากดเข้ามาดูตรงฮีโร่นะครับนี่เลยอ่าเราจะสามารถอัปเกรดมันได้นะครับนี่ตัวนี้ที่ผมได้มาใหม่
当然の結果だ。
ก็กดอัปเกรดไปเลย นี่ครับผมการอัปเกรดเนี่ยใช้แต้มด้านล่างตรงนี้นะครับแล้วก็ใช้เงินอีกนิดหน่อยเนี่ยก็จัดไปครับก็ดูอ่าพออัปเกรดถึงระดับหนึ่งนะครับมันจะมีการแบบว่าเลื่อนขั้นเพิ่มเติมนะครับโดยการต้องใช้เจ้านี้ด้วยครับเนี่ยหินทะลุนะครับอ่ะก็จัดไปครับทะลุไปเลย นี่แน่ทะลุทะลวงครับ
恐れを知る。
โอเคนี่ถ้าเกิดจะอัพไปต่อครับก็ต้องทะลุเพิ่มเติมนะครับเนี่ยทะลุไป ประมาณนี้ครับ
貴様に逃れ。
นี่มันจะได้ความสามารถเพิ่มเติมเข้ามาประมาณนั้นนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นการสวมใส่ไอเทมนะครับทีเดียวเลยนะครับเนี่ยกดใส่เข้าไปถ้าเกิดว่าเรามีไอเทมมันก็จะใส่ให้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการอัพขั้นต่างๆนะครับแต่ว่าเราต้องมีตัวซ้ำอะไรพวกนี้ตามที่มันบอกนะครับแล้วก็มีการใส่รูนการใส่หยกนะครับแต่ว่าเลเวลอีกนานแล้วแหละกว่าจะไปอัพได้ตรงนั้นนะครับแล้วก็มีในส่วนของเรื่องราวตรงนี้คือการมารับเพชรครับผมอ่ ตัวละครตัวไหนที่เราได้มาเนี่ยนะครับที่เรายังไม่ได้รับเพชรแล้วก็กดเข้ามาที่เรื่องราวแล้วก็รับเพชรนะครับตรงนี้อุ้ยกดทะลุได้ด้วยนะ อ่าทะลุไปนะครับแล้วก็อัพเลเวล นี่อ่าประมาณนี้นะครับผมนี่เลเวลสามสิบทุกตัวแล้วนะครับมีตัวนี้สี่สิบนะอ่าอันไหนที่เรายังไม่ได้รับนะครับก็กดเข้ามาดูตรงสมุดนะครับแล้วก็กดมารับไม่เรียบร้อยนะครับผมประมาณนี้เลยนะส่วนอื่นๆเนี่ยนะครับเมนูตัวเกมนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีแบบว่า login แปดวันได้อะไรนะครับก็อย่าลืมมากดรับนะครับเป็นของที่เขาจะมาแจกนะครับผมนี่มากดรับมาเรียบร้อยมีแพ็คแบบว่าอ่าได้มาแบบฟรีๆด้วยนะครับผมแล้วก็อ่าอีเวนต์อีเวนต์นี่อ่ากดรับได้เหมือนกันนะครับแล้วก็การแลกอันนี้เราต้องใช้แต้มเอ่ออันนี้ว่ะในการแลกนะครับหาจากไหนวะเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแล้วก็มีโบนัสอะไรอีกเนี่ยอ่ากดรับไปนะครับอันไหนที่มันขึ้นจุดแดงๆอ่ะอย่าลืมเข้ามาตรวจเช็คดูครับเออมันจะมีของแจกฟรีๆอยู่ทุกคนนะครับโอเค อันนี้คู่มืออ่าได้อีกแล้วนี่โอ้ไม่ได้ว่ะอ๋อต้องอ่านก่อนใช่ไหม อ่าโอเคอ่านก่อนนะครับแล้วก็อันนี้เป็นโค้ดนะครับก็คือถ้าเกิดว่าใครมีโค้ดเนี่ยเอาโค้ดมาใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็กดแลกแต่ว่านะตอนนี้ผมยังไม่มีโค้ดนะนะครับยังไม่ได้ไปหามานะครับส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของการแบบว่าทำภารกิจนะครับนี่ภารกิจเราทำครบสำเร็จแล้วก็จะได้ไอ้เจ้าตรงนี้มานะครับอืมอันไหนที่มันบอกเนี่ยเห็นไหมเคด่านห้าขีดยี่สิบนะครับก็จะได้ตรงนี้มาแล้วก็เปิดใช้ซุปเปอร์บัตรเดือนนะครับก็จะได้เอ่ออันนี้มาอีกอันนึงแล้วก็เนี่ยก็จะได้ตัวนี้ด้วยนะครับเป็นระดับ ยู อาร์ น่าจะแบบเป็นตัวที่โอเคโอเคอยู่แหละผมว่านะครับแล้วก็ในส่วนของการเติมครับนี่อ่าเติมครั้งแรกครับได้อะไรนะครับตามนี้นะครับผมก็จัดไปนะส่วนอื่นๆครับลองมาเช็คดูแล้วกันนะนะครับเนี่ยกดรับได้ กดรับไปเลยจ้ะ นี่ครับผมอืมเกมเพิ่งเปิดวันนี้นะครับวันแรกนะครับในส่วนของ store ไทยเรานะนะครับมาพร้อมกับภาษาไทยด้วยนะครับโอเคกดรับไปอู้อู้อู้รับได้เยอะจังวะอ่ะหมดแล้วนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูตรงเป้บ้างครับตรงเป้ก็จะมีของนี่ครับนี่ให้เรากดใช้เห็นไหมก็กดใช้ไปครับใส่เข้าไปอุ้ยอันนี้เป็นป้ายอัญเชิญอ่ะกดใช้นี่ครับผมสวมใส่นี่เราก็สามารถมาสวมใส่ได้นะครับตรงนี้เห็นไหมฮะใส่เป็นกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ยให้กับตัวละครเราอะนะนะครับผมแล้วอันนี้วะอ่าพิเศษมันคืออะไรอ่ะอ๋อจะต้องเลเวลยี่สิบสองก่อนนะครับมันคือเอ่อตั๋วอัญเชิญพิเศษอ่าโอเคเลเวลยี่สิบสองก่อนค่อยมาใช้นะนะครับแล้วก็อันนี้เป็นเอ่อสติกเกอร์นะครับผมนี่จัดไปเรียบร้อยโอเคนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเศษครับตัวละครนะครับกดใช้ก็จะได้ตัวละครมา นี่ครับผมอู้
森が。
อันนี้มันตั้งใจแจกให้เราเลยนี่หว่านะครับอ่าแล้วก็อันนี้ปั๊บเข้าไปนี้เรียบร้อยครับผมอู้ระดับ ยู อาร์ อีกแล้ว สวยงามครับ อ่าตอนนี้ผมมี ยู อาร์ หลายตัวแล้วเนี่ยเนี่ยดูดิ ยู อาร์ เต็มไปหมดเลยนะครับก็อัพอัพเข้าไป
森の名において、
นะครับผม
あなたを拘束します。
นี่ อ่าปลดล็อกครับปลดล็อกครับแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
森の
นี่ ปั๊บ โอเค นะมันถึงเลเวลสามสิบก็ได้นะเนี่ยครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเอ่อปลดล็อกอีกก็ปลดล็อกเพิ่มเติมไปได้นะครับผม นี่ครับผมอ่าอัพขั้นขึ้นไป ตัวไหนตัวนี้ตัวนี้อ่าตัวนี้ยังไม่ได้อัพนี่ครับอัพไป ปึ๊บ ลุยเลยครับนี่รออะไรอ่าแล้วก็ใส่ของเอ้ยอันนี้นะครับกดรับเพชรโอเคอ่าก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้นะในส่วนของตัวเกมนะครับส่วนเมนูอื่นๆนะครับที่มันยังไม่ได้ปลดล็อกก็ก็ค่อยเล่นไปนะครับเดี๋ยวมันจะปลดล็อกเองนะส่วนอันนี้เนี่ยตรงปลดล็อก เทพี เนี่ยนะครับเขาก็จะมีภารกิจให้เราทำอยู่นะครับอ่ามันจะเป็นการเพิ่มในส่วนของความสามารถให้กับเราเพิ่มเติมนะครับเป็นการเอ่ออัพในส่วนของตรงนี้ครับผมตรงชื่อเนี่ยนะฮะเนี่ยอันนี้ก็คือเขาบอกว่าให้เราไปเคลียร์ด่านนะครับไม่ครบนะเคลียร์ด่านสามขีดสิบนะครับแล้วเราก็จะสามารถปลดล็อกได้เดี๋ยวผมเคลียร์เลยแล้วกันนี่เคลียร์แป๊บเดียวก็ผ่านแล้วอะ มาด่านนี้ครับด่านสุดท้ายแล้วจัดไปครับผมนี่ท้าทายกับบอสน่าจะไหวนะนะครับ เอาดิ นี่โอเคดูแล้วน่าจะไหวอยู่ครับสบายๆครับถ้าไม่ไหวก็ค่อยไปอัปเกรดตัวละครเพิ่มเติมเอา นี่นะโอเคสวยงามบูม
なき者には平等の死が与えられんことを。
ตูมเรียบร้อย ใสๆนะฮะ โอเคผ่านด่านชิวๆครับผม อ่าทีนี้ก็กดรับของรางวัลเพิ่มเติมได้ด้วยนะครับแต่ว่าเรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับตรงเมืองมันจะมีอะไรมาให้เรามาปลดล็อกเพิ่มเติมนี่ไง นี่ครับแล้วก็กดซื้อมันจะเป็นการสอนนะครับสอนให้เรามาซื้อนะครับถ้าเกิดของเหล่านี้เราเอ่อไม่อยากได้แล้วก็กด refresh ได้นะครับผมโอเคทีนี้ก็อ่านี่ครับมาปลดล็อกแล้วปุ๊บนะครับปลดล็อกเสร็จแล้วก็อัพต่อได้ครับผมนี่เห็นไหม อัพความสามารถเข้าไปปลดล็อกอะไรเพิ่มเติมเข้ามาครับมาดูอันนี้ อันนี้คือเอ่อปลดล็อกกันแล้วเนี่ย วาเนสซ่าเหรอ อ่าอู้ เอาเรื่องเอาเรื่อง วาเนสซ่า ข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับอุ้ยพลังบวกเพิ่มมาเยอะมากนะฮะอันนี้เป็นตัวละครหรือว่าอะไรว่าเป็นเทพีเหรอ อ่าอัพได้ด้วยครับผมนี่ครับเรียบร้อยเพิ่มพลังให้กับเราค่อนข้างเยอะมากๆนะครับเป็นตัวเทพีนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันในส่วนของตัวเกมนะครับก็ถ้าเกิดผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะครับไว้เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีทุกคนครับ